ก็สำหรับผมก็มามาเชื่อพระเจ้าได้ ปีนี้ปีที่เก้าแล้วนะครับ ก่อนที่ ผมมาเชื่อพระเจ้าก็ เริ่มต้นจากที่ ไม่มีอะไรเลยนะครับมาอยู่ชลบุรีใหม่ๆก็ มีอาชีพเป็น เซลล์ ที่ต้องไปขายของอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะไปตามบ้านไปเคาะตามบ้านนะครับ เพื่อที่จะหารายได้มา ในการที่จะมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่พออยู่ได้ในแต่ละเดือนแต่ละเดือน ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็บางเดือนก็ ก็ติดลบอะไรเงี้ยนะชีวิตครอบครัวก็ ช่วงนั้นก็เป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับก็ เรื่องเล็กๆน้อยๆบาง บางเรื่องก็ทะเลาะกันนะครับ นะจึงจนทำให้หลายครั้งเนี่ย เราเกือบจะต้องต้องต้องเลิกเลิกลากันในครอบครัว นะครับ แต่ก็แต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่ได้มาอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ที่นี่ ช่วย สอนและสร้างแล้วก็เปลี่ยนมุมมองให้เรา ใหม่ ที่นี่สอนในการที่ทำให้เรารู้จัก วางแผนชีวิต สอนเรื่องของการใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวอะไรนะครับที่ ต้องรู้จักให้อภัยกัน
คือส่วนตัวรู้สึกว่าคริสตจักรที่นี่เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนบ้านอะไรเงี้ยอยู่ที่นี่รู้สึก มันอบอุ่นอ่ะมันรู้สึกมัน เมื่อเราแม้แม้ว่าเราไปอยู่ไกลอะไรเงี้ย หรือว่าเราไปทำงานที่ไกลอะไรเงี้ย ทุกครั้งที่กลับมามันรู้สึกว่าเออแบบ ที่นี่เหมือนบ้านอะไรเงี้ยมันคิดถึงเวลาเราอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยคือเรามองรู้สึกว่าเออทุกคนเป็นญาติพี่น้องเราทั้งหมดอะไรเงี้ยรู้สึกกลับมาความรู้สึกมัน มันไม่รู้สึกว่าเออเราเหมือนคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราเหมือนเดิมกับทุกคนทุกคนเหมือนเดิมกับเรา เรารู้สึกว่าเออเราโตขึ้นเราอยากมีส่วนในการดูแลคนมีส่วนที่จะ ดูแลน้องๆร่วมรับใช้กับพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ
ในชีวิตผม เหมือนตั้งแต่เกิดมาก็เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะ พร้อมในหลายๆอย่างนะครับก็ มีโอกาสได้มาเชื่อพระเจ้า ใน หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตก็เปลี่ยนไปคือผมจะเป็นในแนวลูกลูกแหง่ซะมากกว่าทำอะไรไม่ค่อยเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ย พระเจ้าสอนผมในหลายๆอย่างสอนในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องที่จำเป็นหลายๆอย่าง ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเหมือนตัวตัวผมเองเนี่ยก็ เหมือนพระเจ้าก็มามามาเติมตะลันให้ตั้งแต่เด็กๆแล้วผ่านครอบครัวที่เขาให้ไปเรียน พวกพิเศษเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือผมก็ไม่รู้นะว่า ผมจะได้ใช้มันไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าที่เรียนไปตั้งแต่เด็กก่อนเชื่อพระเจ้าผมก็ไม่รู้พวกเรียนดนตรีหรือว่าเรียนคอมผมก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรเหมือนกันแต่เมื่อได้มาใช้ได้มารู้จักพระเจ้าพระเจ้าก็ใช้ ในสิ่งพวกนี้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในนิเวศแล้วก็ต่อตัวเองหน้าที่การงานแล้วก็การดำเนินชีวิตด้วยฮะ
ส่วนตัวผมเองก็ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้จบสูงมากนัก ก็เริ่มต้นจากอาชีพ ในการเป็นเซลล์เคาะตามบ้านนะครับ รายได้อาจไม่ก็ไม่ไม่สูงมากนักแต่ขอบพระเจ้าที่ โบสถ์สอนในเรื่องของ การทำงานในมุมของความขยันขันแข็งความซื่อสัตย์อะไรเงี้ยครับ ทำให้ผมเองนำนำนำสิ่งตรงนี้ไปใช้ใน ใน ในการทำงาน นะครับทำให้พระเจ้าอวยพรนะจากเดิมที่เคยเป็นเซลล์ที่ขายเคาะตามบ้านในปัจจุบันก็ค่อยๆขยับขึ้นมาแต่จนปัจจุบันนี้ ได้เป็น พนักงานขายของบริษัท แบรนด์เนมที่ มีผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีรายได้ เทียบเท่ากับคนที่เขาทำงานที่จบสูงๆครับส่วนตัวเองก็ ไม่คิดว่านะครับตัวเองจะมีผลต่อคนอื่นได้ นะเพราะว่าลำพังตัวเองในการดำเนินชีวิตอยู่ก็ที่ผ่านมาก็ก็ค่อนข้างล้มเหลวล้มเหลวมาตลอดนะครับนะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาอยู่ในคริสตจักรคริสตจักรได้ สอนและสร้างชีวิตตามหลักการพระคัมภีร์นะให้เราเองนั้นมีมุมมองความคิด ในระยะที่ ที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้เราเองนั้นสามารถที่จะ มีผลกระทบมี สามารถที่จะ ดูแลคนได้ดูแลคนอื่นได้ส่วนตัวก็รู้สึกว่าปัจจุบันที่พระเจ้าเปลี่ยนให้เรา ต่างจากอดีตในการที่เรามีส่วนในการดูแลคนก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจกับ กับสิ่งตรงนี้นะครับรู้สึกว่า พระเจ้าค่อยๆสร้างและค่อยๆขัดเกลาเราจนเราสามารถที่จะดูแลคนอื่นได้นะครับผมคงมาถึงทุกวันนี้ไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีพระเจ้าแล้วไม่มีคริสตจักรที่นี่ในการสร้างชีวิต ผม
มันก็แบบ มาพบคำตอบว่าเออที่เนี่ยมันคือคำตอบของเราอะไรเงี้ย เราไม่ได้แสวงหาเงินทองอะไรเงี้ยแต่ว่าเรา แสวงหาความความรักครอบครัว สันติสุขที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าเติมเต็มให้กับเราได้ ก็เลยรู้สึกว่าที่นี่สร้างชีวิตของเราผ่านพี่น้องผ่านการรับใช้เราจึงรู้สึกว่า อืม ชีวิตเราเริ่ม เริ่มมีค่าขึ้น เริ่มรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่มาเพื่อ ไม่ได้เกิดมาเพื่อ อยู่บนโลกเพียงแค่ เกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยหรือว่าเพื่อแสวงหาบางสิ่งบางอย่างแล้วก็จบไปอะไรเงี้ยชีวิตมันมีค่าขึ้นมันมีความหมายขึ้นเมื่อเราได้แบบถูกรับใช้ได้ ผ่านการรับใช้ดูแลคน ผ่านที่ มีส่วนร่วมกับคริสตจักร ที่นี่อะค่ะ
ตัวผมเนี่ยผมมองตัวผมเองในเมื่อก่อนเนี่ยผมมองว่าตัวเองเป็นคนที่เหมือนกับใช้การไม่ค่อยได้ เป็นคนที่แบบทำอะไรก็เหมือนกับไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ยแต่เมื่อได้มีโอกาสพระเจ้าให้โอกาสได้รับใช้พระองค์อะไรเงี้ย พระเจ้าก็ เหมือนมาสอนในหลายๆอย่าง การใช้ชีวิตการเก็บเงิน การแบ่งเวลาอะไรเงี้ย จริงๆรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรที่จะได้มารับใช้ ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีพระเจ้าก็ใช้ให้โอกาสเราอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำมันให้เต็มที่ เริ่มเริ่มมาตั้งแต่นิเวศอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่า ตัวเองที่เป็นคนแบบเอ๊ะ แบ่งเวลาไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยจะมาสามารถอยู่ในนิเวศได้ทั้งคืนอะไรเงี้ย จริงๆพระเจ้าก็ทำให้ผมเห็นว่าเออ ชีวิตผมมันก็ มีผลต่อคนอื่นๆได้อะไรเงี้ย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคน ดีมากมายอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าที่แบบ ใช้แล้วทำให้เราเหมือนเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของพระเจ้าได้อะไรเงี้ย ก็ ขวบปีนี้มีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตก็อยากขอบคุณ ทั้งผู้นำที่ให้โอกาสเราแล้วก็คอยหนุนใจเราเสมออะไรเงี้ยอยากขอบคุณโบสถ์ที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง ด้วยที่ทำให้ชีวิต ของผม มีเป้าหมาย ครับ
ปีนี้พระเจ้าแบบอวยพรครอบครัวหนูอะไรเงี้ยอวยพรหนูได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าจนทำให้รู้สึกว่าเออแบบ ทั้งกับพร้อมกับผู้นำอะไรเงี้ยเออผู้นำให้โอกาสกลับมารู้สึกว่าเออแบบ เขาไม่ได้มองว่าเราแบบเออ หายไปนานหรือว่า ไม่ผูกพันตัวที่นี่อะไรเงี้ยเออแต่ แต่เขากลับให้โอกาสเราอะไรเงี้ยเออ เราบอกพระเจ้าเสมอว่าเราอยากดูแลคนอยากรับใช้ งานอะไรก็ได้อะไรเงี้ยที่พระเจ้าอยากใช้เราอยากให้พระเจ้าผ่านเราไปอะไรเงี้ยอยากกลับมาแล้ว ไม่อยากให้เวลามันผ่านไปแต่รู้สึกว่าที่เรากลับมาแล้วแบบเราได้ใช้เวลาที่พระเจ้าคืนให้กับเราอย่างคุ้มค่า